สวัสดีครับ เราจะมาเล่นเกมนี้ เราจะใช้เป็น skin ตัวนี้นะฮะ เราก็จะเล่นงั้นนะ ก็เริ่มแรกนะ เปิดเราแรกนะ เราก็ต้องกระแทกให้ลงไม้นะ เปิดเราแรก เหมือนจะเกิดการพลิกอาณาจักรนะฮะ เหมือนจะโดนล้อมแล้วนะ ไอ้พวกอยู่ข้างใน ไอ้จ้า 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 ทับชนกันว่ะ ไอ้สัส ตัวใหญ่เมื่อไหร่มึงจะเลิกล้อมเสร็จเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ย กูจะกินมั่ง ขอกินมั่งดิ มึงออกไปสักทีดิ จะกิน จะกิน โอเค you know ช่วยกันล้อมหน่อย ช่วยกันล้อมตัวใหญ่มันหน่อยแซะ เอ้า ไอ้ห่าเอ้ย กระตุก กูเลยนี่งง กิน เราจะใช้ skin เดิมนะ อันนี้เรามาเกิดที่ไหนนะ เอาสักไกลเลย เดี๋ยว เราเอาตัวใหญ่เลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียเวลามากมาย ให้มันมากความอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เหมือน เอ๋ย ชื่ออะไรเนี่ย นาซาไงเฮีย มึงอย่ามาจับกูนะ โอ้ย ต้องปล้นสักหน่อยแล้วอย่างงี้ ข้าขอมาปล้นเจ้าได้ไหม ดูเหมือนเจ้าจะปล้นกันเองแล้วล่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ลาดเรามาดี เอ๊ะ กูย้อนกลับ <laughs> แบสมหน้าไอ้ควาย จะมาเป็นล้อม อย่ามาร้องดิ ตอนนี้เราใกล้สู่ความเป็นจริงแล้วนะฮะ เริ่มจะเข้าสู่แอตแลนติกนะฮะ สู่ใจกลางเมืองแล้วนะตอนนี้ ตอนนี้เราก็เริ่มเข้าใกล้ขึ้นความจริงเป็นทุกทีแล้ว เฮ้ย เจ๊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 แน่นอน เฮ้ย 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 ข้าต้องการชีวิตเจ้า ไม่ เราไม่ให้ ไม่ต้องเป็นห่วง ข้าเอาแน่นอน ข้าเอาแน่นอน เฮ้ย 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 ไอ้พวกนี้ห้ามไปยุ่ง อุ้ย ม้วน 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 มีสนใคร ใครจะสนใจกินเรามั่ง ใครสนใจกินเรามั่ง อ๋อ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ตอนนี้ เกือบจะอิ่มไปแล้ว
<laughs>
เฮ้ยตัวใหญ่ๆมึงหายไปไหนกันหมดเลยวะ ตายกูเห็นสักตัวดิ เนี่ยกูอยากกิน มึงมาตายมันมั่งดิ หอยไปเล่นที่ไหนวะ ไอ้อันดับหนึ่งไอเอ็มเฮ้ยก็เริ่มมีอยู่นะแถวนี้ ถือใช้ได้อยู่เฮ้ยนี่มันสายพรีบรา สายหัวร้อนอ้าวเปิดราวแรกเปิดราวแรกเจอแล้ว เปิดราวแรกกระแทกให้ท่องจำยังไงฮะช่วงนี้อาการมาแล้วนะฮะ เอาแล้วนะฮะตัวใหญ่เหมือนมันจะเริ่มกินขี้นะ เราก็อย่าพึ่งดีกว่านะครับ รอแม่งตายดีกว่า อาเจ๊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 ไอ้เชี่ย ไอ้สัตว์มึงเล่นควยเลยมึงเนี่ย โอ้โหแม่งเอะอะจะพุ่งก็พุ่งเว้ย ไอ้เชี่ยมึงพุ่งนะอย่างนี้มึงตายไหม มึงเคยตายไหมไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย สัตว์นี่แม่งมาแจกสแปร์นี่หว่า ปิดฮะปิดฮะปิดฮะปิดอ่ะเหมือนตัวใหญ่เริ่มจะเริ่มใหญ่ ตัวใหญ่มันก็ต้องใหญ่ มันจะเริ่มใหญ่ยังไงคะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาเว้ยกูไม่ให้อ้อมเว้ย ว้าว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 ตามตูดมึงดีกว่า อีกไม่นานหรอกพวกมึงไอ้สัส อ้าวเหี้ย ไอ้สัตว์ตัวเล็กเกือบ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเถอะเดี๋ยวก่อนเถอะ รอกูตัวใหญ่ก่อนอ้าว อ้าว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 ไม่เก็บก็เสร็จโจรดิ เฮียไม่มองให้รอบคอบ อิ่มไปชั่วขณะหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย มึงเจอมึงอีกแล้วเหรอ อ้าวแลกแลกแลก แลก ตอนนี้เราก็เริ่มเข้าใกล้สู่ ความตายขึ้นมาทุกทีแล้วนะฮะ เนื่องจากมาเจอไอ้พวกสายเหี้ยๆพวกนี้ ไอ้ชิบหายเล่นกันดีๆไม่เป็นไอ้สัตว์ เนี่ยนะสายพุ่งนะอะจ๊ะอะจ๊ะอะจ๊ะ แม่งเลยเดี๋ยวกูพุ่งมั่งนะมึงตายแน่ไอ้เหี้ย เห็นมึงตัวเล็กคืออนาคตยังกล้าวไกล งงเลยครับ เฮ้ยตัวนี้ก็น่าสนใจอยู่นะนาย เรากินตัวเล็กไหม หอมรอมนิดๆอู้เกือบมองไม่ทันมอง เฮ้ยไอ้เหี้ย ถ้าแกเยอะนะไอ้พวกเนี้ยไอ้เหี้ย มึงจะมารวมอะไรกันที่เดียววะเนี่ย สรุปนี่มึงมาฆ่ากูกันใช่ไหมเนี่ย เห็นป่วนเปลี่ยนป่วนเปลี่ยนป่วนเปลี่ยนเนี่ย ไปเลยไปไปไปตัวไหนตายมึงวิ่งไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอานะเฮ้ยเฮ้ยไม่จริงนะเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอานะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะเฮ้ยเฮ้ยเอาแดก ไอ้สัตว์ มันบอกนี่กูนึกว่าโอ้โหไอ้เหี้ย นี่มึงมาชุมนุมกันปะเนี่ย ชิบหาย เยอะเฮ้ย เฮ้ยลาดลาวถ้าจะดี ปับปับปับปาดเลยครับปาดเลยครับปาดเลยครับ เรียบร้อยกูกะแล้วว่ามึงต้องตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวใหญ่มันเอาว่ะเฮ้ย ออกดีอยู่ทำเหี้ยอะไรแล้วครับ อาจจะมีคำหยาบนิดหน่อยนะฮะ สนใจให้ทำอะไรบอกกันได้คอมเมนต์กันได้นะฮะ ด้านล่างคลิปเลย เฮ้ยพวกเดียวกันน่ะแบ่งกันกินหน่อยอะโถ รู้กันอยู่รู้กันอยู่อ้าว เฮ้ยกูหนีตัวใหญ่แล้วทำไมกูมาเจอตัวใหญ่กว่านี้ เฮ้ยดวง ถามจริงนี่ดวงหรือขี้เอ๊ะ หางใครไม่ใช่หางเราไอ้สัตว์ เกือบแล้วกูเกือบแล้วกู ผมนี่กัดฟันพูดเลยแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะตัวเล็กตัวเล็ก ตอนนี้สกอร์เริ่มอ้าวอ้าว อ้าวไม่ได้มองเซเซ จะถึงยัง 5,000 ยัง ยัง เจ๊ะเจ๊ะบีบสถานการณ์มันบีบไปน้อง เราก็จะออกอ่ะ 5,100 อ่ะเราก็จะออกจากอาณาเขตนี้ไปกินที่อื่นดีกว่า ช่วยๆก็ไปใหญ่ จะไปเหลืออะไรล่ะไอ้สัตว์ เอ้ยอย่าเลยไอ้ตัวเล็กไอ้สัตว์ รู้นะว่าเราสีเดียวกันแต่อย่ามาทำร้ายกันแบบนี้มึงจะได้ไหม ไอ้เหี้ยชิบหาย เล่นควยแล้วไม่รู้ตายเลยควาย โอ้โห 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 เอ้า เอ้า ติด top 10 แล้วครับอันดับ9สวยยั่วฮะอันดับ9ฮะตอนนี้ First YouTube ขึ้นเป็นอันดับ5นะโอ้โหลืมมองเราก็นึกว่าอันดับอะไรตอนนี้อยู่อันดับ9นะฮะไอ้เหี้ยอย่าสิอย่า ตอนนี้เราขึ้น top 10 ได้แล้วนะฮะคลิปแรกที่ขึ้น top 10 นะ ช่วงนี้เหมือนจะไม่มีคนขึ้นมาเล่นกันเลยนะ เวลานี้ก็ไม่ค่อยจะมีคนมาเล่นสักเท่าไหร่นะฮะ ก็โอ้โหเป็นความภาคภูมิใจอันดับหนึ่งนะฮะ ขึ้นมา top 9ได้ไงก็ไม่รู้ ที่รู้ๆฮะเจอพวกหมามาล้อมแล้วนะฮะเมื่อขึ้นอันดับ หมามันเริ่มจะมาแล้วนะ เมื่อกี้พอดีหันไปเห็นไงเลยรู้ว่าอยู่อันดับที่อะไร ก็ มันจะมีกระตุกเป็นช่วงๆนะฮะ อันนี้เราก็ทำการมาจาก Pistol ตอนนี้สกอร์ก็ 6,000 นะฮะ หน้าเรา 7,000 นะ เพราะงั้นเราต้องหอมนิดๆไว้แล้วก่อน ไอ้สัตว์จบเลยอย่างนี้จบเลย อย่างนี้นี่จบเลย เพนี่ขอบอย ใครอยากเห็นผมขึ้น top 10 ผมก็ทำขึ้นให้ได้นะฮะ ช่วงนี้ฮะไม่รู้ใครเป็นอ้าว อ้าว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 ซะงั้นซะงั้นชักง่าวชักง่าว ชักง่าวสิครับชักง่าวสิครับ สถานการณ์มันบีบไปน้องชายยอมตายตั้งแต่แรกก็จบไปแล้วไอสัตว์เอ๋ย โอ้โหโอ้โหตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก ไม่ธรรมดา ไม่ไอ้เหี้ยอันดับหน้าเราก็รอบไป 8,000 แล้วมึงไม่กลัวตายแต่กูกลัวตายมากเลย แล้วเขาบอกต้องค่อยๆหอมนิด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 นะฮะ อันดับไปแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันดับไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวชักง่าวสิชักง่าวสิ ชักจะง่าวสิชักจะง่าวสิ จะมาแย่งของกูเหรอกูไม่ให้แดกหรอกไอ้สัส นี่กูหอมมันเนี่ยไอ้เหี้ยกูถึงได้มาจุดหนึ่ง เฮ้ยตัวเล็ก มึงจะมาวนอะไรตรงกูกันเยอะแยะนักหนา กูไม่ค่อยชอบนะให้พวกวนเนี่ย เนี่ยวนเปลี่ยนกันจังในแถวนี้ สถานการณ์เริ่มไม่ค่อยจะดี ท่าทางต้องออกไปตดสักหน่อย เดี๋ยวกูหมั่นไส้กูตัดหน้าแม่ง อ้าวอันดับ5แล้วฮะท่านผู้ชม เราจะได้อันดับ1หรือไม่นะ ติดตามรับชมกันได้เลยอ้าว เราอย่าเพิ่งใจร้อนนะฮะ นี่เห็นไหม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  ใจเย็นไว้ก่อนนะฮะเราก็จะไปอันดับ6อยู่อ๋อ6อยู่6อยู่ไม่เป็นไร6ไม่เป็นไร6อยู่ไม่เป็นไร ถ้าค่อยเก็บหอมไปนะฮะ มีคนมาตายแถวนี้บ่อยๆมันก็ดีเด อันดับ5นะฮะ อ๋อใกล้ละใกล้ละ เอา top 10 มาให้ได้เรา ต้องกิน top 10 มา เราต้องแดก top 10 มา ตัวเล็กๆส่วนเอ้า ชักง่าวสิชักง่าวสิอย่างงี้ ชักง่าวสิครับอันดับ4แล้วครับ4แล้วเว้ยเฮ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 ้ย จะแดกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไม่ให้แดกแล้วเฮ้ย เอาเซ่เอาเซ่เอาเซ่ เอาเซ่มาวนกูกันจังไอ้สัตว์ กูตายไปนี่กูหัวร้อนนะ เฮ้ย มึงไอ้เชี่ย ไอ้เอ็มไอ้นี่แม่งแสงกูป้า